สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่เอนะครับ อี พี ที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของการทำ Presentation แบบง่ายนะครับ โดยใช้ตัว Canva นี่แหละนะครับ ทั้งในเรื่องของไฟล์วิดีโอ Presentation ทั้งในเรื่องของการสร้าง Presentation จากตัว Document หรือตัวเอกสารปกติ ทีนี้เราจำลองสถานการณ์ว่าเราไปนั่งอยู่หน้าห้องบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังจะพิจารณาสินค้าของเรานะครับ แต่เราทำ Presentation มาไม่ทันครับนะครับทำอย่างไรครับไปที่โปรแกรมนี้นะฮะนี่เป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างดีนะ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเหมาะกับเอาไว้ใช้ฉุกเฉินเท่านั้น ชื่อว่า gamma app นะครับ อันนี้ดีครับนะครับ search แบบนี้เลยนะครับจากหน้าจอนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เลือกตัวแรกนะครับ ตัวแรกชื่อว่า gamma dot app นะฮะเลือกตัวแรกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ปัญหาใหญ่คือจำ password ไม่ได้ ปัญหาอื่นไม่มี มีแค่นี้นะครับ เรื่องใหญ่สุดละนะครับว่าท่านต้องกู้ password ตัวเองมาให้ได้ก่อนนะครับอ่ามาถึงนะครับ กด create new นะครับ กด create new เลือก generate ครับเห็นไหมครับ มันมีไฟล์ให้เลือก สาม แบบนะครับ เราจะใช้ใน อี พี นี้จะเป็นเรื่องของ Presentation นะครับ เราด่วนนะครับ เลือก Presentation ครับ แล้วเราก็ใส่หัวข้อที่เราอยากจะทำ Presentation ครับ เช่นอาหารเดี๋ยวนะ แนวทางการพัฒนาอาหารสำหรับสตรีสูงวัยที่มีปัญหาเรื่องเบาหวาน คือจะบอกงี้ครับ เวลาที่เราเขียนคำสั่งมันน่ะลักษณะของมันคือ หนึ่ง บอกว่าอยากได้อะไร เช่นอยากได้แนวทางการพัฒนาอาหาร สอง ไอตัวสินค้าเนี่ยหรือตัวไอเดียเนี่ยเหมาะกับใคร และมี pain point อะไร หลักๆมีแค่นี้ สั่งงาน เอ ไอ ก็ใช้แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมาย send นะฮะ ตัว เอ ไอ ของโปรแกรมเนี้ยก็จะไป create หัวข้อให้ นี่มาแล้วฮะ ปัญหาเบาหวานในสตรีสูงวัย พูดแล้วก็เจ็บนะฮะ การดูแลสุขภาพที่ถูกต้องสำหรับคนป่วยเบาหวาน แนวทางการเลือกผลกระทบของอาหารกับระดับน้ำตาลในเลือด การทำอาหารที่ไม่ใช่น้ำตาล และเทคนิคการทำอาหารเพื่อควบคุมปริมาณน้ำตาล เอ ไอ มันคิดหัวข้อมาให้แล้วนะครับ แต่ท่านใช้ไปกี่นาทีละ ใช้ไป สามสิบ วินาทีนะครับ ได้หัวข้อมาแล้ว แต่กำลังจะเข้าไปแล้ว จะเข้าไปคุยกับเขาว่าของเรามันเจ๋งยังไง มีของในมือแล้ว แต่ไม่มี Presentation มากด continue ฮะ เสร็จแล้วเลือกธีมที่ชอบครับนะครับ เลือกธีมที่ชอบ ถ้าอาหารก็ต้องไปโทนส้มนะฮะ เห็นแล้วจะได้หิวนะครับ เลือก continue ครับ เสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันเช็คเสื้อผ้าหน้าผมมาเรียบร้อยนะครับ ตัว เอ ไอ เนี่ยก็จะสร้าง Presentation ให้ท่านแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้นั่งเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะนั่งนิ่งๆนี่แหละเอามือไว้อย่างนี้นะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าจอเนี่ยก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะถูกเขียนตัวคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารสำหรับสตรีที่เป็นเบาหวานนะครับ ก็จะโชว์ไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะ อ่าเสร็จยังเอ่ย น่าจะเรียบร้อยอ๋อยังฮะยังยังไปต่ออยู่นะฮะ ต้องบอกก่อนว่า เอ ไอ พวกนี้มันไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ภาษาไทยเนี่ยอาจจะมีเออๆไปบ้างนะครับ มีแฮงไปบ้างนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือดีมากอยู่แล้วนะครับ โดยธรรมชาติของตัว เอ ไอ เองนะครับอ่าลองดูนะครับ สร้างเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยไปหน้าแรกนะครับ พร้อมเข้าไปในห้องแล้วนะครับ เรียบร้อยก็ กด Present ครับ อันนี้คือผลงานที่ได้จากการใช้ เอ ไอ สร้างคอนเทนต์ รูปก็มา คอนเทนต์ก็มาใช่ไหมตรงเป๊ะแนวทางการพัฒนาอาหารสำหรับสตรีสูงวัยที่มีปัญหาเรื่องเบาหวาน นะครับ แล้วก็ปัญหาเบาหวานมีสาเหตุอาการวิธีป้องกันเห็นไหมครับ การดูแลให้ถูกต้องต้องทำอย่างไร แนวทางการเลือกกินผักคาร์โบไฮเดรตและปริมาณอาหารต้องลดหน่อยนะครับ ผลกระทบเป็นอย่างไรบ้าง อาหารอะไรที่ไม่ใส่น้ำตาลและพอจะทำได้ นะครับ เทคนิคการทำอาหารเพื่อควบคุมปริมาณน้ำตาลนะครับ ปิด job ที่หน้านี้ เห็นไหมครับ อ่ะปิด job ที่หน้านี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ตัว เอ ไอ ที่มีในระบบมันสามารถที่จะสร้าง Presentation แบบนี้ให้ท่านได้แล้ว นะครับ ถ้าท่านไม่ชอบตัวไหนท่านก็กด หนึ่ง ครั้งครับ แก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้ เหมือน Presentation ทุกประการ คำถามคือเอาออกไปได้ไหม นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นฟรี ท่านจะได้เครดิตประมาณ สองร้อยสี่สิบ เครดิตในการทำ Presentation Presentation ชุดหนึ่งแบบด่วนๆแบบนี้ใช้เครดิตประมาณ สี่สิบ เครดิตนะครับ ต่อ หนึ่ง อีเมลนะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง อีเมลท่านได้ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ท่านใช้ก็ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ สี่ เจ็ด สี่ ห้า ยี่สิบห้า Presentation หก Presentation โดยประมาณนะครับ พอท่านทำเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ถ้ามันหมดท่านก็ถ้าตอบแบบนักวิชาการคือท่านก็ไปสมัครใช้ของเขาให้เรียบร้อยนะครับ จ่ายตังไปรายเดือน ถ้าตอบแบบนักการตลาดคือท่านก็เปิดอีเมลไว้เยอะๆแล้วกันนะครับ ตอบมากกว่านี้ไม่ได้ออกอากาศนะครับ พูดได้แค่นี้นะครับ ถึงเวลาไปที่จุด สาม จุดตรงนี้ครับ เลือก Export ครับ นะครับ แล้วก็เลือกเลยว่าจะเอาเป็น พี ดี เอฟ นะครับ หรือจะเอาเป็น PowerPoint นะครับ แล้วก็กดไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Gamma App นะครับ แอปพลิเคชันบนเว็บนะครับ ไม่ต้องลงโปรแกรม แอปพลิเคชันบนเว็บที่ช่วยให้ท่านทำ Presentation แบบง่ายในเวลาไม่เกิน สาม นาทีนะครับ โดยใช้ เอ ไอ ที่รันอยู่เบื้องหลังนะครับ Presentation แบบง่ายในเวลาไม่เกิน สาม นาทีนะครับ โดยใช้ เอ ไอ ที่รันอยู่เบื้องหลังนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาดูว่าถ้าเราจะใช้อีกตัวหนึ่งในการสร้างไอเดียล่ะ เราจะใช้ตัวไหนได้อีกที่ไม่ใช่ ChatGPT หรือไม่ใช่ Bard เดี๋ยว Bard กับ ChatGPT มาสอนอีกทีนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ